โยโหติ ปยัตโตจะวิสารโทจะ ปหุสุโต ธัมมทโรจะโหติ ธัมมัสสะโหติ อนุธัมมจารี สตาทิโส วุจติ สังฆโสภโน ผู้ใดฉลาด แกล้วกล้า คงแก่เรียน ทรงธรรม และประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้มีลักษณะเช่นนี้ เรียกว่า สังฆโสภโน คือผู้ที่ทำหมู่คณะให้งดงาม อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้น หกค่ำเดือน สิบสอง ยังอยู่ในช่วง เทศกาลทอดกฐิน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของวัดลานแซะเลย ปีนี้ ทอดตรงกับวันที่ สิบแปด เข้าใจว่าตอนนี้ญาติโยมท่านผู้ฟัง น่าจะเตรียมตัวแล้ว ว่าวันนี้จะไปทอดกฐินวัดลานแซะ แต่ก็มีหลายวัดวันนี้เยอะมาก บริเวณควนขนุนก็มีวัดดอนศาลา วัดควนปันตาราม หรือว่าควนปันเต อ๋อนี่พอพูดถึงวัดควนปันตาราม <coughs> เมื่อวานซืนโยมทศพลรักใหม่ หรือว่าโยมเจเด็ด ผู้ประกอบกิจการ เรียกว่า ศูนย์การศึกษาการเรียนรู้ ทาง ธรรมชาติ นาโพแกตรงนี้ ก็ได้นิมนต์อาตมาให้ไปช่วย นำนำบุญ คำว่าช่วยนำบุญช่วงนี้ก็คือ ผ้ากฐิน คุณแม่ของโยมเจเด็ดเนี่ยอายุเก้าสิบกว่าแล้ว เกือบจะร้อยปีแล้ว ที่โรงพยาบาลพัทลุง ว่าแม่เนี่ยอยากจะทำบุญ อยากจะเป็นเจ้าภาพ ผ้ากฐิน แต่ว่าไปไม่ได้แล้วป่วย แต่ก็อยากจะให้ให้ ถวายผ้า ก็เลยอยากให้ พระได้ช่วยไป นำกล่าว ก็ยินดี เพราะว่ารู้จักมักคุ้นกับโยมเจเด็ดมานาน คือการถวายผ้านี่สำคัญเรื่องจิตนะท่านผู้ฟัง ทีนี้ถามว่าเราจะถวายผ้ากฐินนี่ ถวาย มาก่อนได้ไหม ก่อนที่จะมาถึงวัดหรือสถานที่ประกอบพิธีนี่ถวายมาก่อนได้หรือไม่ อานิสงส์แตกต่างกันหรือไม่ คำตอบก็คือทำได้ ส่วนอานิสงส์นั้นจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แตกต่างกันอย่างไร ก็เหมือนกับว่า เรา อยากจะทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่ง การที่เราทำด้วยตนเองกับการที่เราฝากคนอื่นไปทำ อานิสงส์มันต่างกัน แต่ก็ได้ผลเหมือนกัน ตรงที่ว่า บุญกุศลจะเกิดขึ้นในขณะนั้นทันที ก็เปรียบเสมือนว่าเราคิดดีในเวลาใดก็จะได้ผลดีเวลานั้น แต่ว่า อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้าง ไอ้ได้มากได้น้อยนั้น ก็ไม่เป็นประมาณ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราตั้งใจดี เหมือน กรณีคุณแม่ของโยมเจเด็ดที่ว่าก็เหมือนกัน ท่านต้องการจะ สร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ในบั้นปลายชีวิตของท่าน ซึ่งโดยปกติถ้าเรา ไปวัดวันนี้วัดไหนมีการทอดกฐินนี่ก็จะมี ผู้ที่นำกล่าว หรือว่า เจ้าภาพผู้เป็นประธานสามารถ กล่าว คำถวายผ้าได้ แต่เบื้องต้นนี้จิตใจเราต้อง มีความสงบ ตั้งสมาธิให้ดี หันหน้าไปตรงพระประธาน ในโบสถ์หรือว่าในศาลาการประเรียนตรงไหนที่เขาจัดพิธี <coughs> ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็จากนั้นหันหน้ามาทางพระสงฆ์ นี่ที่ท่านอยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสของ วัดนั้นๆแล้วกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ภาษาบาลีว่าอิมังมะยังพันเต สะปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังคสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเตสังโฆ อิมังสะปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิกันหาตุ ปฏิกเหตวาจะ อิมินา ทุเสนะ กตินังอัตตรตุอัมหากังทีกรตังอิตายะสุขายะ หรือจะต่อท้ายไปด้วยว่านิพพายะจะ เพื่อนิพพานด้วย แปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ตรงนี้สำคัญท่านผู้ฟัง ครั้นรับแล้วจงกรานกฐินนี่อานิสงส์แรงอยู่ตรงนี้ ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ทีนี้อาจจะมีบางท่านเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เวลาพระทำพิธีกรานกฐินนี่ แล้วผ้าไตรจีวรที่มีหลายไตรนี่ จะกรานได้ยังไงทั้งหมด คำตอบก็คือพระท่านจะเลือก ไตรใดไตรหนึ่ง โดยมากก็คือจะเลือกไตรประธาน หรือถ้าเกิดว่า ในขณะนั้นนี่ ไตรของประธานมีปัญหาขัดข้องขึ้นมา ผ้าจีวรมีปัญหาเช่น องค์ครองกฐินองค์ครองผ้า รูปร่างหรือว่าสัดส่วนของท่านนุ่งห่มไม่ได้ ก็สามารถที่จะ ใช้ ผ้าของเจ้าภาพร่วมอื่นๆได้ นะเพราะว่าเจตนาก็ต้องการจะ ถวายเป็นผ้ากฐินอยู่แล้ว นะ แต่ถ้าเป็นครั้ง พุทธกาลหรือว่าถ้าเรายึดรูปแบบที่ ที่ ทำกันแต่แรกเริ่มเดิมทีนำผ้าขาวมาตัดมาเย็บมาย้อม ก็ต้องใช้ผืนนั้นแหละ แต่ปัจจุบันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป โดยมากก็จะมาเป็น เป็นไตรมาแล้วผ้าเต็มไตรมาแล้ว ก็อนุโลมไปตาม กาลสมัย ทีนี้ ที่บอกตอนต้นว่าบุญกุศล มันจะแตกต่างกันตรงไหนก็คือตอนที่จิตของเราตั้ง การอธิษฐาน จิตของเราตั้งการอธิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นบูชาพระแล้ว ในบ้านเรือนของท่านในเคหสถานหรือว่าที่ท่าน มีพระพุทธรูปวางอยู่ จิตเราต้องมีความเลื่อมใสสงบ นอกจากนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ขอนึกถึงคุณงามความดี รวมไปถึงคุณของพ่อแม่ ครูอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็บูชาพระรัตนตรัย ถ้าให้ดีก็คือ ตั้งเป็นไตรสรณคมด้วย หมายความว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ และที่บอกว่าทำไมต้องมีทุติยัมปิตติยัมปิ ก็เพื่อให้จิตของเรานั้นมีความหนักแน่นมั่นคง ในคุณของพระรัตนตรัย เนี่ย เมื่อทำได้อย่างนี้ แสดงว่าจิตของเรานี่พร้อมแล้ว ที่จะรับบุญอันยิ่งใหญ่ คำว่านะโมนี่นะโมมีความหมาย ขยายออกไปได้อีกนะ คือกัปของเราเนี่ยท่านผู้ฟังเรียกว่าปัตตกัป ปัตตกัปเป็นกัปที่เจริญมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกห้าพระองค์ ที่เราเคยได้ยินคำว่านะโมพุทธายะนั่นแหละ นะนี่ย่อมาจากพระกกุสันโธ พระกกุสันโธพุทธเจ้า โมนี่ย่อมาจากพระโกนาคมโน พุทธ พอพานเนี่ย นะมะพะ พระหรือพุทธนี่ย่อมาจากพระกัสสโป พระกัสสปะพุทธเจ้า คำว่าทา ย่อมาจากพระโคตโมหรือพระโคตมะพุทธเจ้า คำว่ายะ ย่อมาจาก พระศรีอริยเมตไตร นี่คือที่เรา <coughs> นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ที่จะอุบัติขึ้นในโลกนี้ ที่อุบัติมาแล้วและก็ที่จะ อุบัติเกิดขึ้นในยุคต่อไป แล้ว ถ้าพูดถึง คุณของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ มีเรื่องเล่าว่า คนที่กล่าวหรือบุคผู้ที่กล่าวนะโมครั้งแรกในโลกนี้ไม่ใช่คนนะ แต่เป็นยักษ์ นะ ส่วน คำว่าตัสสะนี่เป็นเป็นราหู นะ แล้วก็คำว่าภควโตนี่ท้าว จาตุมหาราช หระโตนี่เป็นพระอินทร์หรือท้าวสกะ จอมเทพ ส่วนคำว่าสัมมาสัมพุทธะนี่เป็นท้าวสามบดีพรหม นะโมสาตาคิริยโข ตัสสะอสุรินโทภควโต จาตุมมหาราชา อะระหะโตสักโกสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมา เนี่ยเพราะฉะนั้น พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้แล้วตรัสไว้แล้ว จึงไม่มีการตัดไม่มีการเพิ่มหรือไม่มีการแก้ไขใดๆเพราะว่า อินพรหมยมยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่ ยัง เคารพนับถือเพราะฉะนั้น เรามนุษย์ปุถุชนรุ่นหลังนี้ ไม่ไม่ไม่ควรที่จะไปแก้ไขบัญญัติเพิ่มเติมหรือตัด จึงจะเห็นได้ว่า บทสวดก็ดีคำสอนที่ตรัสเอาไว้ในที่ต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในรูปของพระไตรปิฎกหรือว่าที่เราได้รับมาจากอุปัชฌาย์อาจารย์หรือว่า ผู้รู้ท่านบอกกล่าวบัณฑิตทั้งหลายนักปราชญ์ทั้งหลาย ส่งต่อสืบทอดกันมานี่ ก็จะมีความ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว คำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่หมายถึงว่าได้ผล เป็นธรรมอยู่ในตัว ที่กล่าวว่านะโมโพธิสัตโตนี่ เราเคยได้ยินกันบ่อยไม่ว่าจะเป็นของ หลวงปู่ทวด หรือว่าหลวงปู่ดู ผู้ที่ต้องการบำเพ็ญบารมี ไม่ว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือว่า อริยสาวก ก็ถือว่า เป็นคำที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เหมือนกันนะ คนที่ต้องการความแคล้วคลาดปลอดภัย ก็นำคำนี้ไปท่องจนขึ้นใจ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มีเรื่องเล่าว่า ใน หิมวันตประเทศนี้ มีเทือกเขาเทือกเขาหนึ่งที่ชื่อว่าสาธาคิรี เป็นสถานที่รื่นรม เป็นรมณียสถาน เรียกว่าที่สบาย แต่ว่าเป็นที่อยู่ของยักษ์ เป็นภูมิเทพ แล้วก็ มีสาธาคิริยักษ์เป็นบริวาร ของท้าวเวสสุวรรณ เนี่ยอยู่อยู่ทางทิศเหนือ สาธาคิริยักษ์นี่มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาจนมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา แล้วเปล่งคำยกย่องบูชาด้วยคำว่านะโม หมายถึงว่าพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดา พรหมมารยักษ์และสัตว์ทั้งปวง ฝ่ายอสุรินทราหู เมื่อได้สดับพระกิตติศัพท์ของพระบรมศาสดา ก็ปรารถนาที่จะฟังธรรมบ้าง แต่เนื่องจากว่า อสุรินทราหูนี่มีร่างกายที่ใหญ่โต ใหญ่เท่ากับโลก ถ้าท่านวังไปบางวัดนี่เขาทำ เป็นรูปของราหูอมโลกเอาไว้เห็นไหม มีอยู่วัดวัดหนึ่งอาตมาเคยไปจำพรรษาที่จังหวัดนครปฐม มีประตูวัดนี่ สร้างราหูองค์ตัวใหญ่ไว้เลยรูปร่างใหญ่ <laughs> นี่ว่า อยู่หน้าปากทางเข้าเลย นี่เขาอุปมาอุปไมยไว้ อสุรินทราหูใหญ่ แล้ว อสุรินทราหูนี่มีความเข้าใจผิด คิดว่าตนนี้ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ก็เลย เรียกว่า ดูหมิ่นพระพุทธเจ้าว่าร่างกายเล็กเหมือนมด เราได้ใหญ่กว่าว่าอย่างนั้นคิดอย่างนั้น แต่ว่า ก็ตั้งตั้งใจอยากจะฟังธรรมเหมือนกัน ทีนี้ ก็ ไม่เจอพระพุทธเจ้า ไม่เจอเพราะคิดว่า พระพุทธเจ้าตัวเท่ามดนี่ มองไม่เห็นว่างั้น ก็เลย ย่อย่อร่างกายลงมา พอย่อร่างกายลงมาก็เลย ไป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอฟังธรรม แต่พอมาถึงพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ปรากฏว่า อสุรินทราหูนี่กลับต้อง แงนหน้า คอทั้งบ่า ต้องแงนหน้านั้นถึงจะเห็นพระพักตร์หรือเห็นใบหน้าของพระพุทธเจ้าได้ แรงภาษาตายภาษาบรรวา ต้องเอิดตึงวันต่อเห็นหน้า <laughs> ต่อเห็นพระพักตร์พระพุทธเจ้า นี่หมายความว่าที่อสุรินทราหูคิดว่าตนเองนี้ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า พอมาเจอกันจริงๆนี่พระพุทธเจ้า รูปร่างใหญ่สูงกว่า นี่อาจจะเป็นเพราะว่า พระพุทธองค์ทรง แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ก็ได้ เพื่อลดทิฏฐิมานะของ อสุรินทราหู อันนี้เป็นอุปมาอุปไมยภาษาคนภาษาธรรมอยู่เหมือนกันท่านผู้ฟัง คือบางคนที่มีอำนาจ วาสนาบารมีมีอิทธิพล ก็อาจจะคิดว่า เรานี่ดีกว่าพระภิกษุผู้ทรงศีลทรงธรรมวัดโน้นวัดนี้หรือว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นรูปนี้ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนี่ ความที่เราคิดว่าเราใหญ่ด้วย บารมีอิทธิพล แต่ว่า พอพบกันจริงๆเราอาจจะไม่ได้ ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระอริยสาวก หรือว่า ภิกษุสุปฏิปันโนเหล่านั้นก็ได้ นะอันนี้ ยุคที่เรายังมีพระดีๆอยู่ ส่วนในครั้งพุทธกาลก็ต้องยกพระพุทธเจ้าว่าประเสริฐเลิศที่สุด อาทุรินทราหูก็ต้อง ต้องยอม เพื่อต้องการฟังธรรม แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงพระสัทธรรม ชำระจิตใจจากที่หยาบคายหรือกระด้าง ให้มีความเลื่อมใสศรัทธา แล้วอสุรินทราหูก็ แสดงตนเป็นอุบาสก ผู้รับนับถือพระรัตนตรัยจนตลอดชีวิต กล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ตัสสะ แปลว่าขอบูชาขอนอบน้อมขอนมัสการ เมื่อคราวที่ท้าวจาตุมาราชทั้งสี่ ผู้ปกครองดูแลสวรรค์ชั้นแรก พร้อมกับบริษัทบริวารพากันเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วทูลถามปัญหา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมตอบปัญหา จนทำให้ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น เรียกว่า ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา แล้วเปล่งคำบูชาสาธุการว่า ภัคควโต ภัคควโตแปลว่าพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมอันยอดเยี่ยม ไม่มีใครยิ่งกว่า อระหะโตนี้เป็นคำสรรเสริญของท้าวสกะเทวราช หรือที่เรารู้จักในนามว่าพระอินทร์ ท่าน สถิตหรืออยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสกะเทวราชได้ทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสธรรมเป็นอันมาก ท้าวสักกะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เปล่งคำอุทานบูชาขึ้นว่าอระหะโต หรือว่าอรหันต์ แปลว่าผู้ไกลจากกิเลสไกลจากเครื่องเศร้าหมองเครื่องเกี่ยวข้องทั้งปวง คำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะเป็นคำยกย่องสรรเสริญของท้าวมหาพรหม หลังจากที่ได้ฟังธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมก็เปล่งสาธุการว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คำนี้เรามักจะได้ยินกันว่าพุทธะ แต่ในคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้เหมือนกัน คือพระองค์ในทรงรู้แจ้งเห็นจริงรู้ดี รู้จริงรู้กว่าผู้อื่น ถ้ารวมไปทั้งหมดก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่คือที่มา ที่เราท่านทั้งหลาย ท่องกันเป็นประจำ เวลาจะทำพิธีหรือบูชาใดๆ เราก็มักจะ ตั้งนะโมกันก่อน นะท่านผู้ฟัง นี่วันนี้พูดถึงการ ต้องการอธิษฐานให้ได้บุญเรื่องของการกฐิน แล้วก็ตั้งนะโม เอาต่อไปเรื่องของ เมื่อเราถวายผ้าแล้วนี่ พระคุณเจ้าท่านก็จะ ให้ให้พร สัมโมทนีกถาด้วยหรือว่า ให้พรเป็นภาษาบาลี ระหว่างที่พระให้พรเราก็เตรียมกรวดน้ำ ที่บอกว่ายัตถา ให้ผีสัพพีให้คนนี่ คือคำว่าผีนี่ไม่ได้หมายถึงว่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเดียวแต่หมายถึงว่า เรื่องของ ผู้ที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง เวลากรวดน้ำเราก็เตรียมที่กรวดน้ำหรือเต้าน้ำ ถ้าไม่มีก็ขวดน้ำเล็กๆก็ได้ ถ้าดีนะ ถ้าดีก็คือเทที่พื้นดินเลย หรือว่าโคนต้นไม้ แต่ปัจจุบันเวลาประกอบพิธี งานบุญกฐินโดยมากจะนั่งกันที่ในศาลา จะมีเต้าน้ำมารองรับ แต่ทีนี้คนที่ไม่ได้นั่งในศาลาก็เป็นโอกาสดีเหมือนกัน สมมุติว่า พื้นที่เต็มเก้าอี้เต็มเรานั่งอยู่ข้างนอก อยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดีอยู่ใกล้กับพื้นดินตรงไหนก็ดี พื้นทรายก็ได้ เวลาพระ ขึ้นยะถา เราก็รินน้ำลงบนพื้นแผ่นดินเลย เพื่อให้พระแม่ธรณีทรงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญบุญกุศล แล้วก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นี่แหละ กุศลยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็บอกว่ากุศลตรงนี้นี่ จะติดตามข้ามภพข้ามชาติได้นะทำไมจะข้ามไม่ได้ล่ะท่านหวัง ถ้าเกิดว่าโลกนี้ยังไม่แตกสลายยังคงอยู่ กี่พันปีก็แล้วแต่ ผืนแผ่นดินตรงนี้ พัทภีตรงนี้ก็จะเป็น สักขีพยาน ว่าการบัดนี้เราได้ ทำบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ชัดเจนมากเลย บางคนบางท่านก็เขียนชื่ออุทิศ สมมติว่าต้องการเจาะจงให้ใครหรือว่าครอบครัวญาติตระกูลผู้มีพระคุณ แม้กระทั่งว่า เขียนชื่อบริษัทห้างร้านก็ได้นะ ถ้าเราต้องการว่าการทำบุญแล้วอยากให้ธุรกิจมีความราบรื่นเจริญรุ่งเรืองได้ผลกำไรดีแล้วเพื่อนร่วมงาน บริษัทบริวาร มีแต่ความเมตตาปราณีคิดดีพูดดีทำดีต่อกัน สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ที่เจ็บก็หายที่ไข้ ก็ให้ทุเลาเบาบาง หรือว่าให้หายขาด พ้นจากทุกข์จากโรคจากโศกจากภัยทั้งหลาย ปัญหาอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็จง หมดไปณการบัดนี้เถิด เนี่ยโอกาสดีมาก หรือบางครั้ง เราเคยไปทำบาปทำกรรมมาไว้ ทั้งที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ต้องขออโหสิกรรม ใช้หนี้เวรหนี้กรรมเศษเวรเศษกรรมทั้งหลาย บาปอกุศลกรรมที่เคยสร้างไว้กับผู้อื่น ก็ขอให้บาปนั้น ลดน้อยเบาบางลงไปหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือให้หมด ตั้งแต่บัดนี้ชาตินี้ นะ เหมือนกับเราเป็นหนี้ท่านว่า <laughs> เป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่ ไปซื้อไปเช่าไปยืมเขามา ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่อนเลยไม่คืนเลยนี่ ดอกผลมันก็จะเพิ่มทวีขึ้น <coughs> หรือว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้ของเรา เขาก็อาจจะไม่พอใจ แต่ถ้าเรามัน <coughs> ใช้คืนอยู่เรื่อยๆใช้คืนอยู่เป็นประจำ หรือว่าใช้คืนด้วยคราวละมากๆเหมือน ที่อานิสงส์แรงตอนนี้ วันนี้ หนี้มันก็จะ ค่อยๆเหลือน้อยหรือบางคนก็หมดหนี้ แล้วก็เปลี่ยนกลับจากที่เราเป็นลูกหนี้เราก็จะได้เป็นเจ้าหนี้ <laughs> ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพราะบางครั้งเราไม่ได้ไปทำผิดทำพลาดกับผู้อื่นอย่างเดียว แต่บางกาลเวลาผู้อื่นก็มาทำผิดทำพลาดกับเรา แม้ว่าเราไม่อยากจะเป็นเจ้าหนี้ใคร คือพูดง่ายๆว่าเราไม่อยากจะ ให้คนอื่นมาต้อง เดือดร้อนเพราะเราเพราะเขาทำไม่ดี แต่ว่าเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบกับคนดีบ้างไม่ดีบ้าง ดีมากบ้างดีน้อยบ้างขึ้นอยู่กับ เหตุการณ์ต่างๆในช่วงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ให้ทานสมาทานศีลต่อไปก็ เจริญภาวนา ระลึกอยู่เสมอ ทำไม่ได้เป็นประจำเราก็จะมีแต่ ความเจริญ เมื่อเราทำบุญแล้วเนี่ยก็ต้องแผ่ส่วนบุญ ไม่เฉพาะให้กับตัวเราอย่างเดียว แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมีอยู่อีกมาก ภพภูมิต่างๆนี่ จึงมีคำกล่าวเป็นภาษาบาลี เดี๋ยวจะอธิบายเป็นภาษาไทยไปในตัวด้วย ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิกเรตหิงตหิง แปลว่าเทพยดาทั้งหลายเหล่าใด ที่ อยู่ประจำในวิหารในศาลา สถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสถูป ที่ต้นโพ ตาธรรมทานินะพวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเททะวิหารมันดเล แปลว่าเทพยดาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ที่เราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทาน ขอจงทำความสวัสดี ทำความเจริญในสถานที่นี้วิหารนี้ เถราจามัชฌานวกาจาภิกโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกา พระภิกษุทั้งหลาย ที่เป็นเถระก็ดี พระปานกลางพระมัชฌิมะก็ดี พระนวกะพระบวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ทานาธิบดี ทั้งคนใหญ่คนเล็กคนน้อย อารามิกชนคนทั้งหลาย คามาจเตสานิกมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต คนทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นชาวบ้านก็ดีชาวต่างประเทศก็ดี เป็นอิสระหรือว่าเป็น คนรับใช้ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มีความสุข ชลาผู้ชาเยปิจะอันตสัมภวา สังสีตจาตาอัตโวปาติกา สัตว์ทั้งหลาย หมายถึงว่ากำเนิด ที่เป็นชลาผู้ชะก็ดี ที่เป็นอันตชะเกิดในไข่ก็ดี ที่เป็นสังเสตชะเกิดในเต้าใครก็ดี ที่เป็นอุปาติกะกำเนิดโดยการเกิดผุดขึ้นก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกรุณตุสังขยัง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรม ประกอบในการทำความดีแล้วก็ได้ออกไปจากสังสารทุกข์ จงกระทำความสิ้นไป คือความทุกข์ให้หมดไป ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุกกลา ธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นาน ขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรม จงดำรงอยู่นาน นี่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็บอกว่า ขอให้เป็น อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานไปนานๆได้ยินบ่อยๆใช่ไหมท่านก็ ถ้าเป็น พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็อยากให้ท่านอยู่กับเรานานๆสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะอิตายะจะ ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน นี่ที่ก็บอกว่าวันนี้ กฐินสามัคคี มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในการทำประโยชน์ในการทำสิ่งที่เป็นเกื้อกูลแก่พระศาสนา อาเมรคตุสัทธโมสเปปิธัมมจาริโน ขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลาย และจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติธรรมทั้งหลายทั้งปวง วุติงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยภเวทิเต ขอเราทั้งหลายจงถึงพร้อมมีความเจริญในธรรม ที่พระอริยเจ้าประกาศไว้ดีแล้ว ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนี ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ ฝนทั้งหลายจงตกต้องตามฤดูกาลนะแม้ว่าช่วงนี้บางครั้ง ฝนอาจจะมากไปหน่อย แต่แต่ถ้าขอกันได้ ก็ขอให้ตกต้องตามฤดูกาล นะ วุฒิภาวยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง แล้วขอให้ฝนเหล่านั้นนี่ทำให้มีความเจริญ พืชพันธุ์ธรรมชาติงดงามแผ่นดินสมบูรณ์ มาตาปิตาจะอัตรจังนิจจังรักขันติพุทธกัง มารดาบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนราชโนปชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชนโดยชอบธรรม ในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลนานเทิน เนี่ยท่านผู้ฟัง ครบสมบูรณ์เลย <laughs> นะก็ขอให้ท่านได้บุญเต็มเปี่ยมบุญสมบูรณ์ด้วยวันนี้ นะเวลาของรายการก็ ถึงช่วงท้ายแล้ว ขอให้ท่านมีความสุขมีความเจริญ รุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตดี มีความเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติในเบื้องหน้า ทุกคนทุกท่านพบกันใหม่ครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร โยโหติปยโตจะวิสารโทจะ ปหุสุโต ธัมมทโรจะโหติ ธัมมัสสะโหติ อนุธัมมจารี สตาทิโส วุจติ สังฆโสภโน ผู้ใดฉลาด แกล้วกล้า คงแก่เรียน ทรงธรรม และประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้มีลักษณะเช่นนี้เรียกว่า สังฆโสภโนคือผู้ที่ทำหมู่คณะให้งดงาม อังคุตรนิกาย จตุกนิบาต ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน